สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเมตตาพยากรณ์นะคะ ก็เราก็ไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะ เพราะว่าช่วงก่อนนะคะ ไม่ค่อยสบาย แล้วก็ต้องเข้าออกโรงพยาบาลบ่อยๆ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลา แล้วก็ไม่มีแรงด้วยนะคะ แต่วันนี้เนี่ยรู้สึกว่าพร้อมในระดับหนึ่งละนะคะ ก็จะมา เปิดไพ่นะคะ อ่านคำทำนายให้เพื่อนๆได้ฟังกัน สำหรับหัวข้อในวันนี้เนี่ยก็คือ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอีก เจ็ด วันข้างหน้าต่อจากนี้คืออะไรนะคะ วันนี้นะคะจะใช้สำรับนี้ค่ะ Tarot to go นะคะ นี่คือกล่อง นี่นะคะ ข้างหน้านะคะ มันจะมีสองใบแรกนะคะ ที่ให้มา ก็คือสองใบนี้ ไพ่สำรับนี้เนี่ย สวยนะคะ แล้วก็เป็นแบบพกพาง่ายด้วย ใบแบบว่า เนี่ย เท่าฝ่ามือนะคะ เล็กกว่าฝ่ามือหน่อย พกพาง่ายมากนะคะ เวลาไปโรงพยาบาลอะไรเงี้ย ก็จะแบบพกไพ่ไปด้วย โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ ถ้าหากพลังงานที่เราเปิดเนี่ย มันตรงกับคุณ คุณก็สามารถฟังต่อไปได้เลยนะคะ หรือถ้าหากคุณคิดว่าพลังงานเนี้ยไม่ใช่คุณเลยนะคะ คลิปนี้อาจจะไม่ใช่ของคุณ บางทีบางเรื่องนะคะ อาจจะตรงกับคุณ หรืออาจจะไม่ตรงกับคุณก็ได้นะคะ อาจจะมีบางส่วนที่ตรง บางส่วนที่ไม่ตรง เพราะว่านี่เป็นการทำนายแบบภาพรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงถึงบุคคลใด ฟังเป็นคำแนะนำ ฟังเป็น วิทยาทานได้นะคะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลย พลังงานของคนที่เข้ามาดู คลิปนี้นะคะ พลังงานของคุณเป็นยังไง ถ้าอยากบอกว่าพลังงานของคุณเป็นอย่างไรบ้าง พลังงานของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ จะสับจนกว่าจะพอใจนะคะ จนแบบรู้สึกว่าพอแล้ว ถ้ารู้สึกว่านานก็สามารถ เอ่อ สคิปไปได้นะคะ โอเค เราจะมาเปิดดูกัน พลังงานของคนกองที่หนึ่ง เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> ขออภัยค่ะ ติด Pick a card พลังงานของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ คืออะไรเป็นยังไงบ้างนะคะ มาดูกัน ใบแรก ใบที่หนึ่งนะคะ ใบที่สอง โอเค ได้มาครบแล้วนะคะ สี่ใบ ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง และใบ สามและสี่นะคะ มาดูกันใบแรก อ๋อ ไพ่กลับหัวหมดเลย ขออภัยนะคะ อาจจะหยิบผิดขึ้นมาเมื่อกี้ Four of Swords นะคะ Two of Cups Eight of Rods ก็คือไม้นะคะ คทา Knight of Rods นะคะ อืม แล้วมาดูใต้สำรับกัน ใต้สำรับคือ Knight of Cups โอเคค่ะทุกคนเรามาดูกันค่ะ จากตำแหน่งที่วางไว้นะคะ ไพ่ขึ้นมาใบแรกเป็นสี่ดาบ สี่ดาบเนี่ยในภาพนะคะ เป็นคนกำลังนอนอยู่ สถานการณ์ปัจจุบันในตอนนี้ของคุณพลังงานหลักนะคะ ก็คือการพัก บางทีคุณอาจจะแบบอยากพักผ่อนมากๆนะคะ บางทีคุณอาจจะแบบเพิ่งสิ้นสุดกับสิ่งที่มันวุ่นวาย สิ้นสุดกับสถานการณ์ที่แบบทำให้คุณแบบปวดหัว ทำให้คุณแบบนอนไม่หลับอะไรเงี้ย ตอนนี้เหมือนว่าเป็นเวลาที่ดีนะคะ ที่คุณจะได้พักแล้วก็ ลองทบทวนสิ่งที่ผ่านมานะคะ ว่าสิ่งเหล่านั้นมันทำให้คุณคิดยังไง ทำให้คุณรู้สึกยังไง เพื่อที่คุณนะคะจะได้ เข้าใจความรู้สึก เข้าใจอารมณ์ของตัวเองได้มากขึ้น ต่อมานะคะ ตำแหน่งที่สองเป็น Two of Cups ตำแหน่งนี้เนี่ยคือตำแหน่งสิ่งที่มุ่งหวังนะคะ เรามองว่าสิ่งที่คุณมุ่งหวังเนี่ยเป็นเรื่องของการงานมากกว่านะคะ เพราะจาก สองใบหลังเนี่ยเป็น ไพ่ไม้ทั้งสองใบเลยนะคะ สิ่งที่คุณมุ่งหวังก็คือการที่คุณเนี่ยอยากที่จะ มีความสัมพันธ์อันดีกับใครบางคนในที่ทำงานนะคะ หรือถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจคุณอยากที่จะมี เอ่อ partnership ที่แบบ สามารถที่จะแบบ ทำสัญญากันได้อย่างง่ายๆ หรือคุณมีเป้าหมายอยู่แต่ว่ายังไม่สำเร็จนะคะ คุณอยากที่จะทำให้สัญญาเนี้ยมันสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี หรือในอีกแง่หนึ่งคือคุณอยากให้ใน เอ่อ ที่ทำงานเนี่ยมีสภาพแวดล้อมที่กลมเกลียวแบบรักกันสามัคคีกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือถ้าขัดแย้งกันก็คุยกันได้อะไรประมาณนี้ ทำให้บางทีเนี่ยคุณขาด passion ในการที่จะ ไล่ตามวิ่งตามเป้าหมายที่คุณต้องการ ตำแหน่งต่อมานะคะ เป็นแปดไม้ แปดไม้เนี่ยแสดงถึงสิ่งที่พุ่งเข้ามานะคะ แต่ถ้าเป็นในตำแหน่งนี้เนี่ยเป็นตำแหน่งของอุปสรรค ไพ่ขึ้นมาบอกว่า สิ่งที่เอ่อกำลังแบบฉุดรั้งคุณอยู่เนี่ยคือการที่คุณไม่ปล่อยไปตามสถานการณ์ อาจมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้น และทำให้คุณแบบตั้งรับไม่ทันนะคะทำให้คุณเนี่ยแบบหยุดชะงัก ซึ่งอุปสรรคเนี้ยค่ะมันอาจจะทำให้คุณหมดแรงนะคะ รู้สึกเซื่องซึม รู้สึกไม่มีไฟเลย นั่นคือเหตุผลว่าทำไมไพ่ใบแรกของคุณเป็นสี่ดาบนะคะ นั่นคือไพ่ของการพักผ่อนของการแบบหยุดสิ่งต่างๆ แล้วก็แบบ ไม่ทำอะไรประมาณนี้ ซึ่งในสถานการณ์นี้เนี่ยบางทีคุณอาจจะต้องเปลี่ยนค่ะ อาจจะต้องแบบ ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่มันซ้ำๆเดิมๆนะคะ อย่างเช่นเปลี่ยนแปลง รูทีนชีวิตประจำวันนะคะ อาจจะตื่นขึ้นมาออกกำลังกายตอนเช้า ตื่นขึ้นมานั่งสมาธิอะไรเพื่อเป็นการแบบ meditate นะคะ เป็นการแบบภาวนาหรือเป็นการทำให้ตัวเองเนี่ยมีเขาเรียกไม่ไม่คิดฟุ้งซ่านนะคะ ทำไมถึงต้องบอกว่าให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ก็เพราะว่าไพ่ใบต่อมาคือ Knight of Wands นะคะ อัศวินถือไม้เท้า ไพ่บอกว่าในตำแหน่งคำแนะนำนะคะ ไพ่บอกว่าให้คุณเนี่ยกลับมาตามหาเป้าหมายที่คุณต้องการอีกครั้งหนึ่ง คือไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นอ่ะ ให้คุณ ไม่ทิ้งเป้าหมายนี้ไป คุณจะต้อง ค่อยๆทำมันให้สำเร็จให้ได้อะ ไม่ว่าก่อนหน้านี้มันจะเป็นยังไง ไม่ว่าก่อนหน้านี้แบบแผนมันจะผิด แบบแผนมันอาจจะแบบไม่สมบูรณ์ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเราสามารถที่จะแก้ไขมันได้เสมอ ถ้าคุณยังไม่ทิ้งโปรเจกต์นี้ไป และไพ่ยังบอกอีกอย่างนะคะว่า จากก่อนหน้านี้ที่คุณรู้สึกคุณเบิร์นเอาท์อ่ะ คุณอาจจะหมดทำให้คุณเนี่ยเสียความมั่นใจไป จนแบบบางทีการตัดสินใจก็แบบแย่ลงไปด้วย ไพ่เลยบอกว่าให้คุณนะคะ เอ่อ เปลี่ยนภาพลักษณ์ตัวเองใหม่ ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องเปลี่ยนจากภายนอกก่อน เอ่อ อาจจะเปลี่ยนแปลงการแต่งตัว อาจจะ ลองแบบ หาเวลาอยู่กับตัวเอง โดยที่ไม่ต้องทำอะไรสักแบบ สิบห้านาทีหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อให้ตัวเองอะ ได้ ซึมซับความรู้สึก อารมณ์ที่มันกำลังเกิดขึ้น แล้วคุณจะได้แบบสะท้อนตัวเองอะค่ะ ว่าคุณคิดยังไง รู้สึกยังไงนะคะ การเปลี่ยนแปลงอีกอย่างก็คือการ transform ตัวเองจากจุดที่มันแบบไม่โอเคอะไปสู่จุดที่ คุณโอเค อาจจะไม่ต้องแบบดีมากนะคะ แต่ว่าอยู่ในจุดที่คุณโอเค คุณรู้สึกสมดุลแค่นั้น ก็พอที่จะทำให้สถานการณ์ต่างๆมันดีขึ้นได้แล้ว ไพ่บอกว่าทุกคนอะ ทำผิดพลาดได้ทั้งนั้น แต่สิ่งสำคัญก็คือคุณยกโทษให้ตัวเองและทำใหม่ แล้วก็ปรับปรุงใหม่นะคะ ให้กำลังใจตัวเองให้เดินหน้าต่อไปบนเส้นทาง นี้นะคะ อืม ก็ประมาณนี้นะคะ สิ่งที่ไพ่ต้องการบอกทั้งหมด โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสิ่งดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอีก เจ็ด วันต่อจากนี้จะคืออะไรนะคะ มาดูกันว่าสิ่งดีๆที่จะเกิดกับคุณในอีกเจ็ดวันข้างหน้า คืออะไรนะคะ โอเค โอเค เราได้มาแล้วนะคะ จากที่ไพ่ขึ้นมานะคะ ใบแรกเป็นสามดาบ เรามองว่าในตำแหน่งเนี้ย เหมือนไพ่กำลังจะบอกว่าคุณได้ผ่านจุดที่ ตกต่ำที่สุดมาในชีวิตมาแล้ว ไม่ว่าอาจจะเป็นโดน lay off ในที่ทำงานนะคะ หรือว่าอะไรก็ตามที่มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณดาวที่สุด คุณแบบเหมือนถูกแบบ ดึงลงไปอะไรอย่างเงี้ย เหมือนคุณเจอแบบคนที่ คนที่มีอิทธิพลต่อคุณ คนที่แบบมีอำนาจมากกว่า ทำให้คุณนะคะ ไม่กล้าที่จะแบบทำอะไรที่มันแตกต่าง หรือว่าทำในสิ่งที่คุณอยากทำจริงๆ เพราะว่าไพ่ต่อมานะคะ เป็น The Hierophant แล้วก็เป็น Seven of Swords จากนั้นก็ Six of Pentacles เรามองว่าไพ่แบบ สามใบเนี้ยค่ะ จนกระทั่งใบที่สี่เนี่ย มันมีความต่อเนื่องกัน ถ้าหากว่าคุณตกอยู่ในสถานการณ์ที่ เอ่อ แบบว่าถูกคนนะคะ เอ่อ คนที่อยู่เบื้องบนเนี่ยควบคุม หรือว่าไม่ให้คุณนะคะได้แสดงออกหรือได้แบบ ได้พูดความจริงอะไรบางอย่าง เขานะคะ ใครก็ตามที่กำลัง ควบคุมคุณอยู่เนี่ย เขาต้องการที่จะแบบติดสินบนคุณ อาจจะแบบให้เงินให้ตำแหน่งหรือให้อะไรก็ตามที่ คุณก็อยากได้แหละ เออ คุณแบบก็ต้องการมันเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงาน ตำแหน่งที่มั่นคง แต่คุณคิดว่าถ้าคุณรับเนี่ย ถ้าคุณรับสิ่งเหล่านั้นจากคนที่แบบไม่ดีนะคะ จากคนที่แบบต้องการจะติดสินบนคุณ ถ้าคุณรับมา คุณจะกลายเป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่าไง ไม่มีสิทธิ์ต่อล้อต่อเถียง ไม่มีสิทธิ์ต่อรองอะค่ะ เพราะเราได้รับ เพราะเราได้มาแล้วอะ แล้วคุณจะต่อรองอะไรได้อีกนะคะ พอติดสินบนเนี่ย สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือคุณจะถูก ครอบงำแล้วก็ควบคุม เพราะฉะนั้นคุณเลยคิดว่าคุณไม่อยากเป็นแบบนี้ คุณไม่อยากแบบ ผิดต่อใคร คุณไม่อยากที่จะกลายเป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่าไงอะ แบบคนที่ ทำทุจริตอะ อืม เหมือนแบบคนให้อะไรมาเราก็เออเปลี่ยนความ เปลี่ยนอุดมการณ์ เปลี่ยนตัวเองแบบ เห็นสิ่งของ เห็นเงินมีค่ามากกว่าความถูกต้อง มีค่ามากกว่าความอยู่ในคุณธรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณไม่อยากที่จะเป็นคนแบบนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคุณพอแล้วค่ะ คุณจบพอสักทีกับสิ่งที่มันเข้ามาในตอนนี้ คุณเลือกเส้นทางใหม่ ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ Page of Rods นะคะ เพจหรือว่าเด็กถือไม้นะคะ มันหมายถึงคุณพร้อมแล้วค่ะที่จะแบบออกจากที่นี่สักที ถ้าคุณอยู่ในองค์กรที่เป็นแบบนี้นะคะ คุณพร้อมแล้วที่จะแบบไปเริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่มันดีกว่า สิ่งที่ตรงกับอุดมการณ์คุณมากกว่านะคะ ไม่ว่าใครนะคะจะเกลี้ยกล่อมคุณจะแบบเพิ่มให้นู่นให้นี่กับคุณนะคะ คุณก็ไม่เอาดีกว่า ขอไปตามเส้นทางของตัวเองที่มันที่มันก้าวหน้ากว่านี้นะคะ เพราะคุณคิดว่าถ้าอยู่อย่างเงี้ยต่อไปอะไม่ดีแน่เลย คุณอาจจะถูกสิ่งต่างๆครอบงำครอบควบคุมจนไม่อาจที่จะแบบทำอะไรได้เลยนะคะอืมเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไพ่ใต้สำรับคืออะไร Six of Cups นะคะ Six of Cups อืม เรามองว่าพอหลังจากที่คุณแบบเดินออกมาจากเส้นทางเก่าแล้วอะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ คุณรู้แล้ว คุณแบบเหมือนได้แบบย้อนนึกกลับไปถึงบางจุดในชีวิตที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เออ ตอนนั้นนี่เองที่แบบที่เรารู้สึกแบบเป็นตัวของตัวเองที่เรารู้สึกว่าเราแบบมีความสุขแบบเหมือนอยู่ในที่ที่มันถูกต้องแล้วอะค่ะ แต่ว่าตอนนั้นเมื่อย้อนกลับไปอะคุณอาจจะแบบตอนนั้นค่ะคุณอาจจะยังไม่รู้ว่าคุณต้องการอะไร แต่เมื่อหลังจากที่คุณได้ไตร่ตรองได้แบบเปลี่ยนแปลง transform ตัวเองแล้วอะนี่ถึงเวลาแล้วที่คุณแบบรู้แล้วว่าตัวเองต้องการอะไร รู้แล้วว่าอุดมการณ์ตัวเองคืออะไรนะคะ คุณจะไม่เข้าไปกับพวกที่ เอ่อเขาเรียกว่าอะไร ใจคดอะค่ะ หน้าซื่อใจคดอะไรอย่างเงี้ย สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นก็คือคุณคิดตกแล้วว่าเส้นทางที่คุณจะเดินหน้าต่อไปเนี่ย มันอยู่ตรงไหนนะคะ เส้นทางนี้มันถ้าอยู่เส้นทางนี้ไปเรื่อยๆ มันจะเกิดอะไรขึ้น คุณจะก้าวหน้าต่อไปไหม คุณรู้แล้วค่ะว่ามันจะเป็นยังไง เพราะฉะนั้นคุณขอบายดีกว่านะคะ ขอไปดีกว่า ใครก็ฉุดรั้งคุณไม่ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาขอดูไพ่ไพ่แนะนำนะคะ สักกี่ใบดี เอ่อ สองใบแล้วกันนะคะ ไพ่แนะนำว่าไพ่จะแนะนำอะไรกับคุณต่อไป นี่นะคะ ไพ่อยากแนะนำอะไรนะคะ กับคุณคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ หลังจากนี้ไพ่อยากแนะนำอะไรคะสองใบ Health check up อืม มีปัญหาเรื่องสุขภาพหรือเปล่า Sweet treat ของหวานนะคะ ของหวานแล้วก็ health check up เอ อาจจะถ้ารู้สึกว่ามีแบบรู้สึกไม่ค่อยสบายหรือแบบไม่ได้ตรวจสุขภาพมันนานแล้วอะ อาจจะถึงเวลาแล้วค่ะที่ต้องไปตรวจสุขภาพ อาจจะเป็นเรื่องของหัวใจหรือเปล่าคะ รู้สึกหัวใจเต้นแปลกๆไหมคะ ถ้ารู้สึกก็รีบไปตรวจด่วนนะคะ ส่วน Sweet Treat เนี่ยของหวาน เรามองว่า ถ้าเป็นเรื่องสุขภาพเนี่ยตอนนี้ของหวานอาจจะต้องงดไปก่อนหรือเปล่านะคะ ของหวานอาจจะต้องงดไปก่อนนะคะ อาจจะต้องกินผลไม้แทนแทนความ เอ่อเอาความหวานของผลไม้มาแทนพวกความหวาน ความหวานสังเคราะห์จากขนมนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีนะคะ อืม โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คำทำนายของคนที่เข้ามาดูนะคะ ก็จบลงเท่านี้ค่ะ ถ้าหากมีความคิดเห็นอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ใน ใต้คลิปได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับฟังจนจบ สวัสดีค่ะ